บ้านหลังนี้เป็นของเขามาตั้งแต่เด็ก แต่วันนี้มีผู้หญิงแปลกหน้าอาศัยอยู่ และเธอบอกว่ามีสิทธิ์มากกว่าเขา ใครกันที่กำลังโกหก และความจริงที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้คืออะไร วินาทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป ทุกสิ่งที่เคยเชื่อกำลังจะพังทลายลง แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ ไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเป็น ความลับนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตเขา แต่เปลี่ยนทั้งบ้าน ทั้งอดีต ทั้งอนาคต และความจริงที่รออยู่ท้ายเรื่อง อาจทำให้คุณขนลุกจนพูดไม่ออกเขายืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ ลมหายใจหนัก มือที่ถือกุญแจสั่นเล็กน้อย นี่คือบ้านของเขาแท้ๆ บ้านที่เขาเติบโต บ้านที่เขาจากไปเมื่อสิบปีก่อน แต่ประตูไม้โอ๊กกลับปิดแน่น ผนังยังคงเป็นสีเดิม กลิ่นไอน้ำฝนซึมผ่านหลังคาลงสู่ทางเดินหิน เขาสอดกุญแจเข้าไป เสียงคลิกเบาๆ แล้วผลักประตูเข้า ทันทีที่ประตูเปิด กลิ่นสบู่เด็กลอยมา ผสานกับกลิ่นนมอุ่น เขาขมวดคิ้ว มันไม่ใช่กลิ่นที่บ้าน หลัง นี้ควรมี
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ในห้องนั่ง เล่น มีรองเท้าเด็กคู่เล็กๆวางอยู่
and it all started on a Tuesday afternoon.
สีเหลืองสด มีป้ายชื่อเย็บติดว่าน้อง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ไอ เขาก้าวเข้าไปอีก พื้นไม้ดัง แผ่ว ใต้ฝ่าเท้า
and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือนยังจดจำเขาได้ เสียงหัวเราะเด็กดัง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
มาจากด้านใน เบา ใส แต่แทรกด้วยความคุ้นเคยที่น่าประหลาด แล้วเขาเห็น เธอ
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
หญิง สาวในเสื้อยืดสีด ก้มเล่นกับลูกน้อยบน เสื่อโฟม
and it all started on a Tuesday afternoon.
เธอเงยหน้า ดวงตาเปิดกว้าง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ความตกใจ แล่น ผ่านใบหน้าเธอ เธอลุกขึ้น รีบ อุ้มเด็กเข้าหา
and it all started on a Tuesday afternoon.
อก และถอยหลังหนึ่งก้าว เขารู้สึก
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เหมือนหัวใจ หยุดเต้น ร่างแข็งค้างอยู่กับที่
and it all started on a Tuesday afternoon.
หญิงสาวพูดเสียงเบา น้ำเสียงสั่น นี่บ้านของฉันค่ะ
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เขาไม่ตอบ เพราะลำคอแห้งผากจน พูดไม่ออก
and it all started on a Tuesday afternoon.
สายตาของเขากวาดมองรอบบ้าน
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ผ้าม่านไหม จานชาม ถ้วยเด็ก ตะกร้า เสื้อผ้า
and it all started on a Tuesday afternoon.
ของใช้ที่บอกว่าพวกเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
คำเดียวผุด ขึ้นในหัว แม่เลี้ยงเดี่ยว เขากลืนน้ำลาย
and it all started on a Tuesday afternoon.
ปลายลิ้นขม ลมหายใจเริ่มหนัก ขึ้น
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
หญิง สาวมองเขาเหมือนพยายามวิเคราะห์สถานการณ์ ลูกในอ้อมแขน
and it all started on a Tuesday afternoon.
ร้องคือเบาๆ ทำให้บรรยากาศ ยิ่งน่าอึดอัด
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เขาถามใน ที่สุด เสียงแผ่ว เธอมาอยู่ที่นี่
and it all started on a Tuesday afternoon.
ได้อย่างไร หญิงสาวชะงัก เสี้ยววินาทีหนึ่ง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เหมือนความลับที่ไม่ อยากให้หลุดออกมา
and it all started on a Tuesday afternoon.
เธอ หายใจ เข้าช้าๆแล้วตอบ ฉันไม่ได้มาเอง
I want to tell you a story How I discovered the secret to happiness,
ฉันได้รับอนุญาต เขาชะงัก
and it all started on a Tuesday afternoon.
ความเครียด บีบรัดศีรษะ เขาไม่เคยให้ใครอนุญาต
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ไม่มีใครควรอยู่ที่นี่ หญิงสาวก้มลง มองลูก
and it all started on a Tuesday afternoon.
นิ้วไล้ผ้าห่มสีฟ้าเบาๆ เหมือนกำลังขอพลัง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
ใจ และก่อนที่เขาจะถามต่อ เสียง หนึ่งดังจาก ด้านหลังของบ้าน เสียงผู้ชาย แหบแผ่ว
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
คุ้นเคยจนเขาขนลุกทั้งตัว เสียง เรียกชื่อเขา
and it all started on a Tuesday afternoon.
ชัด หนัก เต็มไปด้วย ความหมายเกินจะอธิบาย
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เขาหันขวับไปยังทางเดิน
and it all started on a Tuesday afternoon.
กลิ่นยาฆ่า เชื้อและกลิ่นควันบุหรี่ลอยมาพร้อมกัน
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือนกลิ่นของ โรงพยาบาลที่เขา เคยพยายามลืม หัวใจ เขาเต้นแรง จนหูอื้อ มือเย็นชื้น ปลายเท้าถอยหลัง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
โดยไม่รู้ตัว แล้วร่าง นั้นก็โผล่ออกมาจาก เงามืดของโถง
and it all started on a Tuesday afternoon.
ทางเดิน ร่างผอม ดวงตา ลึก
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
และใบ หน้าที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้เห็นอีกตลอด ชีวิต
and it all started on a Tuesday afternoon.
ร่างนั้นก้าวออกมาอย่างเชื่องช้า ฝ่าเท้า เปล่าของเขา
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
สัมผัสพื้นไม้เย็นจัด เสียงฝีเท้ากลับดัง ชัด
and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือน ทุกย่างก้าวกำลังทุบลงกลางอกของ เขา
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
เขาจ้อง มองไม่กระพริบ ลมหายใจสะดุด คอแห้งจนรู้สึก แสบ ชายคนนั้นคือพ่อของเขา
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ชายที่เขา เชื่อว่าตายไปตั้งแต่ สิบปีก่อน รอยย่นลึก บนใบหน้าพ่อ
and it all started on a Tuesday afternoon.
เพิ่มขึ้นมาก ดวงตาที่เคยแข็งกร้าว กลับหม่นลง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือนซ่อน บาดแผลที่ไม่มีใครเห็น พ่อยกมือทัก สั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่ เพิ่งหัดใช้ร่างกาย
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
ตัวเองอีกครั้ง เขาพูดไม่ออก มีเพียงเสียงลม หายใจที่สั่นระริก หญิงสาวข้างหลังขยับตัว เด็กในอ้อมแขนร้องแผ่วๆ เหมือนรับรู้ความตึงเครียดรอบตัว พ่อเดินไปมองเด็กคนนั้น สายตาเต็มไปด้วยความห่วงแหนแบบที่เขาไม่เคยเห็นจากพ่อมาก่อน พ่อพูดเสียงเครือ นี่คือหลานของลูก เขาชะงักเหมือนถูกกระชากให้หยุดหายใจ เสียงในห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงเครื่องปรับอากาศก็เหมือนหยุดทำงาน เขามองหญิงสาว หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่น เหมือนกลั้นอะไรบางอย่างไว้ในอก สมองเขาวิ่งชนกันเอง คำถามร้อยเป็นพัน แต่ไม่มีคำไหนออกมาได้ พ่อถอนหายใจลึก แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้หัวใจเขาเหมือนตกลงไปทั้งบันได ฉันไม่ตาย ฉันแค่หนี และฉันก็พาเธอกลับมาที่นี่ เพราะไม่มีที่อื่นให้ไป เขารู้สึกเหมือนมีเสียงโลหะเย็นๆเสียดสีกับกระดูกสันหลัง เหงื่อเย็นไหลจากท้ายทอยลงสู่แผ่นหลัง เสื้อเชิ้ตเริ่มชื้น เขาหยุดตรงนั้น นิ่ง แค่ยืน ปล่อยให้ความจริงกระแทกเข้ามาทีละชั้น เขามองรอบบ้านอีกครั้ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปมาก น่าอยู่กว่าเดิม อบอุ่นกว่าเดิม มีชีวิตกว่าที่เขาเคยจดจำ แต่กลับมีบางอย่างที่เขารู้สึกได้โดยไม่ต้องมอง บางอย่างที่ผิดปกติอยู่ลึกกว่านั้น หญิงสาวมองเขา น้ำตาคลอเบา เสียงสั่นจนแทบแตกเป็นเสียง ฉันไม่เคยคิดจะยึดบ้านนี้ ฉันแค่ต้องการให้ลูกมีหลังคา เขาไม่ตอบ แค่ค่อยๆหันไปมองทางหลังบ้าน เพราะมีเสียงอีกเสียงดังขึ้นจากด้านใน เสียงเปิดลิ้นชัก เสียงแก้วกระทบกัน เสียงของคนอีกคนที่เขาไม่รู้จัก และกลิ่นใหม่ก็ลอยมาตามลม กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง โทนหวาน แหลม และคุ้นอย่างไม่น่าเชื่อ กลิ่นนั้นเคยติดตัวแม่ของเขามาก่อนที่แม่จะหายไปจากบ้านหลังนี้ กลิ่นน้ำหอมนั้นไหลเข้ามาในปอดของเขา เฉียบ คม เหมือนฉีกความทรงจำกลับเข้าหัวด้วยเข็มเล็กๆ เขากระพริบตาถี่ หน้าชา ลำคอตีบจนหายใจติดขัด แม่ของเขาเคยใช้กลิ่นนี้เป็นประจำ ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ทุกครั้งก่อนยิ้มให้กระจก และทุกครั้งก่อนหายไปจากชีวิตเขา ประตูห้องครัวเปิดออก หญิงวัยกลางคนก้าวออกมา ผมยาวประบ่า แต่งตัวเรียบร้อยเกินกว่าคนที่แค่อยู่บ้านธรรมดา ร่างกายเขาชาวุบตั้งแต่หัวจรดเท้า นิ้วมือสั่นจนเขาไม่รู้ว่าควรซ่อนไว้ตรงไหน หญิงคนนั้นหยุดมองเขา สายตาเงียบ แต่เฉือดลึกจนรู้สึกได้ถึงบาดแผลใต้ผิวหนัง ริมฝีปากเธอคลี่ยิ้ม ไม่กว้าง แต่คม และเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่มีใครกล้าถาม พ่อของเขายืนเงียบ ก้มศีรษะเล็กน้อยเหมือนรับสภาพ หรืออาจเหมือนยอมจำนนต่ออะไรบางอย่างที่สะสม มานาน
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
หญิงสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวมองทั้งคู่สลับกัน คิ้วขมวดแน่น
and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือนได้กลิ่นความลับที่เธอเองก็ ไม่เคยถูกบอก
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เด็กในอ้อมแขนหยุด ร้อง จ้องหญิง วัยกลางคนตาไม่กระพริบ
and it all started on a Tuesday afternoon.
เหมือนรู้จักกัน เวลาช้าลงจน
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
แทบหยุดเดิน นาฬิกา บนผนังยังเดินอยู่
and it all started on a Tuesday afternoon.
แต่เสียง ของมันกลายเป็นมีดที่คมกว่าที่เคย
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เขาเปิด ปากในที่สุด เสียงแตกหักราวกับไม่ใช่เสียงของ ตัวเอง
and it all started on a Tuesday afternoon.
แม่ หญิงคนนั้นถอนหายใจสั้นๆ ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบชัดจนทำลายอากาศทั้งห้อง ลูกกลับมาช้าไปมากแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักหลายตัน กระแทกหน้าอกของเขาจนแทบทรุดลงกับพื้น เขาจ้องเธอ หัวใจเต้นแรงจนเลือดวิ่งผ่านหูเป็นเสียงลั่น แต่ก่อนจะพูดอะไร แม่ของเขาก็เอ่ยประโยคต่อมา เธอมองหญิงสาวแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วพูดช้าๆ ชัด แทงลงกลางห้องเหมือนตะปูเหล็ก และนี่คือภรรยาของลูก หญิงสาวเบิกตากว้าง เด็กในอ้อมแขนสะดุ้ง พ่อหันหน้ามองกำแพง เหมือนอยากหายไปในเงาสีเข้มที่อยู่ตรงนั้น เลือดในร่างเขาเย็นลงทันที ไม่ใช่จากความตกใจ แต่จากความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรผิดเงื่อนไขอยู่ลึกกว่านั้น เพราะเขาไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีลูก และไม่เคยรู้จักหญิงคนนี้มาก่อน สมองของเขาหยุดทำงานชั่วขณะ คำว่าภรรยา คำว่าลูก ก้องอยู่ในหูเหมือนเสียงโลหะกระแทกกำแพง หญิงสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวแข็งทื่อ ดวงตาไหวระริก เหมือนอยากจะปฏิเสธ แต่ไม่กล้าพูด เขากลืนน้ำลายฝืดลำคอ ลิ้นขม ริมฝีปากชา เขามองหน้าแม่ มองหน้าเด็ก แล้วมองกลับไปที่หญิงสาว ไม่มีอะไรตรงกันเลย แล้วแม่ก็พูดต่อ น้ำเสียงหนัก ขึ้น
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ชัดเจน ขึ้น เหมือนยื่นคำพิพากษา เธออยู่ที่นี่
and it all started on a Tuesday afternoon.
ในฐานะคนในบ้าน และเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้น พ่อหลุบตาลง มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขารู้ดีว่าพ่อไม่เคยเถียงแม่ได้ในเรื่องแบบนี้มาก่อน หญิงสาวขยับริมฝีปาก พยายามจะพูด แต่แม่ชิงพูดก่อนอีกครั้ง ลูกไอต้องมีนามสกุลที่เหมาะสม คำพูดนั้นทำให้เขาขนลุกชันทั่วร่าง เหมือนอุณหภูมิทั่วบ้านลดลงฉับพลัน หญิงสาวกระชับลูกแน่นขึ้น ในดวงตาเริ่มมีความกลัวแทรกเข้ามา ไม่ใช่ความกลัวเขา แต่กลัวแม่ของเขา เขาเริ่มตั้งคำถามในหัว คำถามแรกพุ่งขึ้นมาแรงที่สุด เด็กคนนั้นเป็นลูกของใครกันแน่ เขามองจมูกเล็กๆของเด็ก โครงหน้า และดวงตาที่โตเกินวัย มุมหนึ่งของใบหน้าเด็กดู คุ้นตาอย่างน่า
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ประหลาด เหมือน ภาพถ่ายเก่าในลิ้นชักที่เขาเคย เห็น เมื่อยังเด็ก
and it all started on a Tuesday afternoon.
แม่ขยับเข้ามาใกล้ กลิ่น น้ำหอมที่เขาเคย
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
รัก บัดนี้กลับเหมือน บีบคอให้หายใจไม่ ออก
and it all started on a Tuesday afternoon.
แม่ พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดช่องให้ใครโต้
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เรื่องนี้ถูก เตรียมไว้แล้ว เหลือแค่ลูกที่ต้องยอมรับ
and it all started on a Tuesday afternoon.
เขาถอย หลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าสัมผัสความเย็นของพื้นไม้จนเจ็บขึ้นมา เขามองไปที่พ่อ เหมือนขอคำตอบ แต่พ่อหลบสายตา ริมฝีปากเม้มแน่นจนสีซีด ความเงียบกินทั้งห้อง กินทุกคน กินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของเขาเอง แล้วหญิงสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเงยหน้ามองเขา น้ำตาไหลลงบนแก้ม และพูดด้วยเสียง
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ที่แตกหัก ฉันไม่เคยเป็นภรรยาของคุณ
and it all started on a Tuesday afternoon.
และเด็ก คนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของคุณ ประโยคนั้นทำให้แม่สะดุดลมหายใจ พ่อยกหน้าขึ้นทันที และบ้านทั้งหลังเหมือนสั่นสะเทือนอยู่ชั่วขณะ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเงียบที่ฟังแล้วเย็นจนกระดูกชาจนถึงสันหลัง เขาเริ่มหายใจเร็วขึ้น ร่างกายตึงเครียดจนมือเย็นเกือบเป็นน้ำแข็ง แม่ถามกลับ เสียงต่ำ ชา และคมเหมือนใบมีด ถ้าไม่ใช่ของเขา แล้วลูกของเธอเป็นของใครกันแน่ สายตาทุกคู่หันไปที่หญิงสาว แม้แต่เด็กก็หยุดขยับ เหมือนรอคำตอบเดียวกัน หญิงสาวสั่นไปทั้งตัว ริมฝีปากเคลื่อนช้าๆ เหมือนคนที่ต้องฝ่าทั้งความกลัวและความเจ็บปวดเพื่อพูดความจริงออกมา แต่ก่อนที่คำจะออกจากปาก มีเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอก เสียงนั้นหนัก ชัด และเหมือนมาในจังหวะที่ผิดธรรมชาติอย่างตั้งใจ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม จนกระจกบนกรอบรูปสั่น เสียงเคาะครั้งที่สามดังขึ้น แรงจนพื้นไม้สะเทือน เหมือนมีใครตั้งใจจะให้ทุกคนได้ยินและไม่มีใครเมินได้ หญิงสาวสะดุ้ง กอดลูกแน่นขึ้น เด็กหลับตาแน่นเหมือนรับรู้ความกดดันรอบตัว แม่หันหน้าไปทางประตู สายตานิ่ง ไม่มีความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย มีเพียงความคาดหวังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆ พ่อเดินอย่างเชื่องช้าไปทางโถง ฝ่าเท้าเปล่าแตะพื้นดังแผ่ว เสียงนั้นชัดเจนเกินไปในความเงียบที่กดทับทั้งบ้าน เขามองตามพ่อ หัวใจเต้นผิดจังหวะจนรู้สึกได้ถึงเลือดที่สูบฉีดแรงขึ้นในหู แม่เลี้ยงเดี่ยวหายใจเร็ว อยู่กึ่งกลางระหว่างการปกป้องลูกและการหลบหนี แต่ไม่มีที่ให้หนี ทางเดียวคือเผชิญ แม่ของเขายืนอยู่นิ่งๆ ราวกับรอฟังคำตอบจากประตูมากกว่าคำตอบจากปากหญิงสาว พ่อเอื้อมมือเปิดประตู เสียงบานพับเสียดสีกันดังยาว เหมือนลากเวลายืดให้ทุกวินาทีทรมานขึ้นอีก ประตูเปิดออก อากาศเย็นจากด้านนอกทะลักเข้ามา ผสมกลิ่นฝุ่นและกลิ่นดินชื้น ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน สวมเสื้อเชิ้ตสีเข้ม ใบหน้าถูกเงาบังครึ่งหนึ่ง แต่สายตาคมชัดเกินกว่าจะเป็นคนนอกที่แค่ผ่านมา เขาไม่มองพ่อ ไม่มองแม่ ไม่มองเขา สายตาทั้งหมดของชายคนนั้นจดจ่อไปที่หญิงสาวกับเด็กในอ้อมแขน หญิงสาวหายใจสะดุด ราวกับหัวใจหล่นลงพื้น ริมฝีปากเธอขยับ ไม่มีเสียง ออกมา
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
แต่เขา อ่านได้จากการขยับของปาก เธอเรียก ชื่อชายคน
and it all started on a Tuesday afternoon.
นั้น พ่อถอยหลังหนึ่งก้าวให้ทาง ชายคนนั้นจึงก้าวเข้ามาในบ้าน ฝ่าเท้าของเขาเหยียบพื้นไม้ช้าๆ มั่นคง ไร้ความลังเล เมื่อเขาเข้ามาถึงกลางห้อง ความเงียบกลายเป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่ ทุกสายตาถูกดึงมาที่เขาโดยไม่ต้องมีคำสั่ง ชายคนนั้นยื่นมือไปทางเด็ก ช้า นิ่ง และเต็มไปด้วยความโหยหาอย่างที่ไม่มีใครในบ้านเคยเห็นมาก่อน หญิงสาวน้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่พูด มีเพียงเสียงสะอื้นที่ทำให้ห้องเหมือนแคบลงจนหายใจยาก ชายคนนั้นพูดในที่สุด เสียงทุ้ม หนัก และเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่เปิดช่องให้เถียง ผมมารับลูกของผมกลับบ้าน ประโยคนั้นแทรกลงตรงกลางห้อง เหมือนมีดที่ คมกริบ
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ผ่า ความเงียบออกเป็นสองส่วน แม่ของเขาเบือนหน้า ช้าๆสายตาเย็นเยียบจนเหมือนอากาศรอบตัวลดลงไปอีกหลายองศา
and it all started on a Tuesday afternoon.
เธอเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ แต่ฟังแล้วอันตรายเกินกว่าจะเป็นเสียงของแม่ธรรมดาคนหนึ่ง ลูกของเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ชายคนนั้นหันมามองแม่ แววตาไม่ได้มีความก้าวร้าว แต่มีความเข้าใจในเกมบางอย่างที่กำลังจะเริ่มขึ้น เขาตอบเพียงประโยคเดียว ถ้าเธอคิดแบบนั้น แสดงว่าเธอรู้ดีอยู่แล้วว่าพ่อของเด็กคือใคร หญิงสาวสะอื้นแรงกว่าเดิม เธอก้มหน้ากับลูกในอ้อมแขน เหมือนใช้ร่างของตัวเองบดบังความจริงที่กำลังจะถูกดึงออกกลางห้อง เขามองแม่ของตัวเอง แม่ยืนนิ่ง ไม่ปฏิเสธ ไม่หลบสายตา ไม่สับสน และทันทีที่เขามองลึกลงไปในดวงตาของแม่ เขาก็เข้าใจบางอย่างที่ไม่ควรเข้าใจ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น นี่คือเหตุการณ์ที่ถูกจัดวางไว้ล่วงหน้า อย่างแม่นยำ เงียบ และยาวนาน ความเงียบในห้องหนาแน่นขึ้น เหมือนทุกคนกำลังจมลงไปในโคลนที่มองไม่เห็นพื้น ชายคนนั้นไม่เบือนสายตาออกจากแม่ของเขา ในแววตาไม่มีความโกรธ มีเพียงความรู้เท่าทัน และความตั้งใจบางอย่างที่ตัดสินใจมานานแล้ว พ่อยืนอยู่ข้างผนัง เหงื่อบนหน้าผากเริ่มไหล ทั้งที่อากาศในบ้านเย็นชืดราวกับฤดูหนาว เขามองพ่อ เห็นความกลัว บางชนิดที่ไม่เคย
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เห็นมาก่อน เป็นความกลัวที่ไม่ใช่ความตายแต่เป็น
and it all started on a Tuesday afternoon.
ความจริง เด็กในอ้อมแขนมองชายคนนั้น
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ดวงตา ไร้เดียงสากลับสะท้อนความผูกพันบางอย่าง ที่อธิบายไม่
and it all started on a Tuesday afternoon.
ได้ แม่เลี้ยงเดี่ยวเม้มริมฝีปาก จนเลือดซึม
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
มือสั่นจนแขนที่อุ้มเด็ก แทบไร้แรง แม่ของเขาก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าวเพียงหนึ่งก้าวแต่กลับทำให้ทุกคนขยับตัวไม่ได้ เธอถามเสียงนิ่ง ไม่มีการสั่นไหวแม้ครึ่งพยางค์เธอกล้าชี้หน้าว่าฉันเป็นต้นเหตุหรือ ชายคนนั้นตอบทันที ไม่หลบ ไม่คิด ราวกับเตรียมไว้แล้วในใจ ผมไม่ได้ชี้ ผมกำลังยืนยัน เขารู้สึกถึงอากาศในห้องเริ่มแน่น ปอดเหมือนหดลง คอเหมือนถูกเส้นด้ายมัดรัดรอบๆ แม่ยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่มีความสุข ไม่มีความเสียใจ และไม่มีความรู้สึกใดที่มนุษย์ใช้กันตามปกติ เธอพูดช้าๆ เหมือนอ่านประโยคจากบทที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะลูกคนนี้คือส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ และฉันปกป้องสิ่งของของฉันเสมอ คำว่าสิ่งของทำให้หญิงสาวสะอื้นออกมาแรงกว่าเดิม เหมือนลมหายใจถูกหักข้างใน ชายคนนั้นโน้มตัวเล็กน้อย ก้มไปทางเด็ก เสียงของเขาทุ้มลงจนเหมือนกระซิบกับกำแพงทั้งสี่ด้าน บ้านหลังนี้ไม่เคยปกป้องใคร มีแต่กักขังไว้จนหมดลมหายใจ แม่ของเขาไม่ได้เถียง กลับหัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะที่หนาวและว่างเปล่า เขาขยับตัวเข้าหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกเจ็บ เขามองแม่ แล้วถามเสียงขาดขาด แม่กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ แม่หันหน้ามองเขา ดวงตานิ่งจนไม่มีการไหว ไม่มีความเป็นแม่ที่เขาเคยรู้จักหลงเหลืออยู่ เธอเอ่ยตอบสั้นๆ คำเดียว แต่เต็มไปด้วยชั้นของความหมายที่ไม่มีใครในห้องนี้พร้อมรับ กำลังแก้สิ่งที่พวกเธอทำพลาดไป พ่อสะดุ้งเมื่อได้ยินประโยคนั้น ใบหน้าซีดจนแทบไม่มีสีเหลือ เหมือนคนที่เห็นเงาของ ตัวเองในความผิด
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เก่าที่กลับมาอีก ครั้ง ชายคนนั้นถามเสียง ต่ำ
and it all started on a Tuesday afternoon.
แล้ว ใครกันแน่ที่พลาด แม่เลี้ยงเดี่ยว เงยหน้าขึ้น
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness, and it all started on a Tuesday afternoon.
มองแม่ของเขา ด้วยดวงตาแดงช้ำแต่เต็มไปด้วยความ กล้า หาญที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอ พูดชัด
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ช้า และตรงกลางความเงียบ ฉันบอกไป แล้วว่าเด็ก
and it all started on a Tuesday afternoon.
ไม่ใช่ลูกของเขา แต่ฉันยังไม่ได้บอกว่าเป็นลูกของใคร ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น ดวงตาทุกคู่จ้องไปที่เธอ ยกเว้นแม่ของเขา ที่หันไปมองพ่อแทน และในจังหวะนั้นเอง สายตาของพ่อหลุดวูบ เหมือนคนที่ถูกเปิดโปงทั้งชีวิตโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้คำเดียว สายตาของพ่อหลบไม่ทัน ความจริงที่พยายามซ่อนมานานปะทุขึ้นกลางห้องโดยไม่มีคำอธิบาย แม่เลี้ยงเดี่ยวสูดลมหายใจ ดวงตาสั่นไหว แต่เสียงเรียบและมั่นคงขึ้น ลูกคนนี้เป็นของเขา ประโยคที่เธอเอ่ยทำให้หัวใจทุกคนในห้องหยุดเต้นในเวลาเดียวกัน ไม่มีเสียงโต้แย้ง ไม่มีเสียงค้าน มีเพียงความจริงที่ลอยอยู่ในอากาศเหมือนฝุ่นหนาทึบ พ่อยืนตัวแข็ง ริมฝีปากสั่น คล้ายอยากพูด แต่ไม่มีถ้อยคำใดที่พอจะรับผิดชอบความเงียบที่ผ่านมาได้ ชายคนนั้นซึ่งประกาศว่าจะมารับลูกกลับบ้าน ไม่ได้โกรธ เขามองพ่อด้วยสายตาเข้าใจมากกว่าตำหนิ เขาหันไปทางหญิงสาว น้ำเสียงอ่อนลงอย่างที่ไม่มีใครคาด ผมไม่ได้มาชิง ผมแค่มาให้เขามีที่ไป ถ้าเธอไม่อยากให้อยู่ที่นี่ หญิงสาวน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่เป็นน้ำตาที่โล่ง ขึ้น
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
ไม่ใช่ ความ กลัว พ่อทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ยาว
and it all started on a Tuesday afternoon.
มือปิด หน้า ราวกับยอมรับว่าทุกอย่างจบมานานแล้ว เพียงแต่เขาไม่กล้าพูด แม่ของเขายังคงยืนนิ่ง ใบหน้าไร้อารมณ์ แต่ดวงตาเหมือนกำลังประมวลผลชิ้นส่วนใหม่ของเกมที่เธอเคยควบคุมอยู่เสมอ เขามองแม่ มองพ่อ แล้วมองเด็กคนนั้น ความโกรธความสับสนความไม่เข้าใจทั้งหมดไหลรวมกันจนกลายเป็นอย่างอื่น บางอย่างที่สงบกว่า แต่หนักกว่ามาก เขาก้าวไปใกล้หญิงสาว หยุดตรงหน้าเด็ก มองดวงตาเล็กๆที่สะท้อนภาพของเขา
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เขายิ้มบา งๆรอยยิ้มที่ไม่มีความเป็นเจ้าของ
and it all started on a Tuesday afternoon.
ไม่มี เงื่อนไข และไม่ต้องมีคำว่าเลือด เนื้อ
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เธอปกป้องเขามาดีแล้ว เขาไม่ควรจะต้องเป็นของ ใครเพื่อจะได้
and it all started on a Tuesday afternoon.
รับการปกป้อง หญิงสาวสะอื้นออกมาทันทีเมื่อได้ยินประโยคนั้น เธอกอดลูกแน่น เหมือนปล่อยความหนักทั้งหมดลงจากไหล่เสียที พ่อเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปียกตามข้างแก้ม เขามองเด็กคนนั้นด้วยสายตาที่คนทั้งบ้านไม่เคยเห็น ฉันผิดเอง ไม่ใช่พวกเธอ ฉันควรดูแลให้ดีกว่านี้ แต่ฉันกลับทำให้ทุกอย่างพังลง แม่ของเขาเงียบนานจนเกือบอึดอัด แล้วเธอถอนหายใจเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ถ้าพวกเธอคิดจะออกไป ก็ออกไปด้วยกัน อย่าให้บ้านนี้กินพวกเธอเหมือนที่มันเคยทำกับฉัน นั่นคือครั้งแรกที่เขาได้ยินแม่พูดถึงตัวเองในฐานะผู้เสียหาย ไม่ใช่ผู้ควบคุม หญิงสาวอุ้มลูก ชายคนนั้นช่วยถือของ พ่อเดินตามทั้งคู่ไปที่ประตู เห็นแผ่นหลังเล็กๆของเด็กสั่นน้อยๆด้วยจังหวะลมหายใจ ก่อนออกจากบ้าน หญิงสาวหันมามองเขา ขอบคุณที่ไม่เกลียดฉัน เขาส่ายหน้า สีหน้าอ่อนลงจนแทบจำไม่ได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่ยืนชาวูบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ไม่มีใครควรถูกเกลียดเพียงเพราะความจริงที่เขาไม่ได้เลือด ประตูค่อยๆปิดลง เสียงบานพับเสียดสีกันกลายเป็นเสียงสุดท้ายที่สะท้อนในบ้าน หลังจากนั้น ความเงียบเข้ามาแทนที่ทุกเสียง แต่เป็นความเงียบที่ไม่ได้กัดกิน เป็นความเงียบที่ทำให้ทุกคนหายใจเต็มปอด
I want to tell you a story about how I discovered the secret to happiness,
เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขามองไป รอบบ้าน
and it all started on a Tuesday afternoon.
บ้านหลังเดิมเพดานเดิม กลิ่นเดิม แต่มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมอีกต่อไปแล้ว